สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยน่ารู้กับครูรพีพันธ์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ คำเป็นคำตายกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้กับคุณครูด้วยนะคะ และคลิปนี้เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของคำเป็นคำตายแล้ว จะทำให้นักเรียนนะคะ บอกลักษณะของคำเป็นคำตายได้ค่ะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะมาเรียนในเรื่องของคำเป็นคำตายกันนะคะ เราก็มาดูความรู้เบื้องต้นในการเรียนในเรื่องของคำเป็นคำตายกัน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามารู้จักมาตราตัวสะกดในภาษาไทยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องของคำเป็นคำตาย มาตราตัวสะกด นะคะ ที่เราจะต้องนำมาใช้ในเรื่องนี้ก็มีทั้งหมด 8 มาตรา เรามาดูกันนะคะว่ามีมาตราอะไรบ้างนะคะ มาตราแรก แม่กล นะคะ เป็นยังไงนะคะ แม่กล ก็คือพยัญชนะที่สะกดด้วยนอหนู ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และ รอจุฬานะคะ ต่อไปเป็นแม่กลม นะคะ แม่กลมก็จะสะกดด้วยมอม้าใช่ไหมคะ ตามมาด้วยแม่เกย แม่เกยก็จะสะกดด้วย ยอยักษ์ ใช่ไหมคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ เรามาดูมาตราตัวสะกดกันต่อเลยนะคะ ต่อไปเป็นแม่เกวอจะสะกดด้วย วอแหวน นะคะ ตามด้วยแม่กง แม่กงสะกดด้วยตัวอะไรคะ งองูนะคะ และแม่กก แม่กกสะกดด้วยพยัญชนะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังค่ะ เด็กๆมาดูต่อนะคะว่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีแม่อะไรต่อนะคะ ต่อไปแม่กบ นะคะ แม่กบ สะกดด้วยพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภานะคะ และสุดท้ายแม่กด แม่กด สะกดด้วยพยัญชนะ เยอะเลยนะคะ ดอเด็ก จอจาน ต่อเต่า ถอถุง ชอช้าง สอโซ่ ทอทหาร ทอธง ดอชฎา ตอปะตัก สอศาลา สอเสือ ถอฐาน ทอนางมณโฑ และสบฤษีนะคะ ครูก็มีข้อควรจำให้เด็กๆจำไว้ว่าคำที่ไม่ใช่พยัญชนะเป็นตัวสะกด จัดอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ ซึ่งในภาษาไทยไม่ถือว่าแม่กอกาเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ ค่ะเด็กๆคะเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความรู้เบื้องต้นที่เราจะเอามาเรียนรู้ในเรื่องของคำเป็นคำตายมีอะไรกันต่อนะคะ สิ่งที่เราจะต้องไปรู้กันต่อก็คือสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาว ว่ามีความสำคัญยังไงที่เราจะนำไปเป็นความรู้ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ เรามาดูกันว่าสระเสียงสั้น มีอะไรบ้างนะคะ สระเสียงสั้นก็จะมีสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอ สระเอีย สระเอือ สระอัว นะคะ ค่ะเด็กๆเรามาดูกันต่อนะคะ ต่อไปเป็นสระเสียงยาว เสียงยาวก็จะประกอบด้วยสระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเออ สระเอีย สระเอือ และสระอัวนะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะ เรามาดูหลักสังเกตคำเป็นกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันที่1ข้อที่1นะคะ พิจารณาจากตัวสะกด พิจารณายังไงนะคะ พิจารณาตัวสะกด กรณีที่เป็นคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตรา แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกวอแม่กง เราจะมีวิธีจำคือคำที่อยู่ในวงเล็บนะคะ อ่านว่า นมยวง เช่นตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ แม่กลนะคะ ก็จะมีคำว่า ขน โจร เหรียญ เป็นต้นนะคะ แม่กลม ก็จะมีคำว่า ส้ม ร่ม แก้ม ต่อไปแม่เกย สะกดด้วย ยอยักษ์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าสวย กล้วย สร้อย เป็นต้นนะคะ ต่อไปแม่เกวอสะกดด้วยวอแหวน ก็อย่างเช่นคำว่าดาว แมว คิ้ว เป็นต้นนะคะ และต่อไปแม่กง ก็อย่างเช่นคำว่า ลุง ลิง และผึ้ง เป็นต้นค่ะ เรามาสังเกต หลักสังเกตคำเป็นข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่2นะคะ พิจารณาจากสระ นะคะ พิจารณายังไงนะคะ กรณีคำนั้นเป็นมาตราแม่กอกาหรือไม่มีตัวสะกด นะคะ เป็นคำ หรือพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงยาว อย่างเช่นคำว่า เรือ ปลา ปู ครู เต่า แม่ พ่อ สี กอหญ้า ผีเสื้อ หวี หมอ เป็นต้นนะคะ เรามาดูหลักสังเกตคำเป็นข้อต่อไปกันนะคะ ข้อต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ พิจารณาจากสระเกิน ทำยังไงนะคะ เป็นคำหรือพยางค์ที่ประสมด้วยสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย และสระเอา เช่นคำว่า ทำ ใจ ไม่ เมา เป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักสังเกตคำตายกันว่าพิจารณาจากอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1เรามาพิจารณาจากตัวสะกดกันนะคะ เป็นคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กก แม่กบ แม่กด นะคะ เราก็จะมีวิธีท่องจำดังคำที่อยู่ในวงเล็บ ก็คือกบฏ นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ แม่กก ก็อย่างเช่นคำว่าครก สกปรก เลข สุข เมฆ โชค เป็นต้นนะคะ ต่อไป ตัวสะกดแม่กบ นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่ากบ ทูบ ภาพ กราฟ โลก เป็นต้นนะคะ และสุดท้ายแม่กด ก็อย่างเช่นคำว่า ตรวจ บวช การ์ด มด จิต กด พัฒนา อูฐ รถ บาท โกรธ ทิศ โทษ ตรัส เป็นต้นนะคะ ค่ะเรามาดูหลักสังเกตคำตายกันต่อนะคะ ข้อที่2นะคะ พิจารณาจากสระนะคะ กรณีคำนั้นเป็นมาตราแม่กอกาหรือไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นคำหรือพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะคำว่ากระทะ ทะลุ เลอะเทอะ กะปิ กะทิ เตะ เงาะ กระเพาะ แพะ แกะ เหาะ เป็นต้นนะคะ ค่ะ และสุดท้ายครูก็มีสรุปการสังเกตคำเป็นคำตายมาให้เด็กๆนะคะ ให้จำกันง่ายๆกันนะคะสำหรับคำเป็นนะคะ มีวิธีสังเกตก็คือ 1. เป็นคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกวอ และแม่กง หรือเราเรียกกันว่านมยวงนะคะ 2. เป็นคำหรือพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา และ 3. เป็นคำหรือพยางค์ที่ประสมด้วยสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลัย และสระเอานะคะ และการสังเกตคำตายนะคะ ก็มีวิธีสังเกตคือ 1. เป็นคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กก แม่กบ แม่กด หรือเราเรียกกันนะคะ ย่อๆว่ากบฏนะคะ 2. เป็นคำหรือพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกานะคะ ซึ่งเด็กๆต้องจำไว้ว่าถ้ามีตัวสะกดให้ดูและยึดที่ตัวสะกดได้เลย ซึ่งจะทำให้เราสังเกตและจำคำเป็นคำตายได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ และสุดท้ายคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆไปลองฝึกทำเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูแบบฝึกกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย โดยให้เด็กๆเติมคำศัพท์ให้สัมพันธ์กับภาพ และระบุว่าเป็นคำเป็นหรือคำตาย คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ รูปแรกเป็นรูปของอะไรนะคะ และให้เด็กๆเติมว่าเป็นคำเป็นหรือคำตาย มีทั้งหมด 6 ข้อ ให้เด็กๆไปทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย แล้วนำมาส่งคุณครูเมื่อเราเจอกันนะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปเรื่องของคำเป็นคำตาย คงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ ไม่มากก็น้อย ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกฝน ไปอ่านทบทวน และลองฝึกทำแบบฝึกหัดอย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่เราจะไปเจอกันคลิปหน้า เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ